พระราชอุดมมงคลหลวงพ่ออุตตมะเคยบอกกับลูกศิษย์ไว้ ว่าท่านให้ท่องคาถาหัวใจพระเจ้า10 ชาติ เตชะสุเนมะ ภูจะนาวิเว ในภาวะโรคระบาด แล้วเราจะปลอดโรคปลอดภัย10 อักขระศักดิ์สิทธิ์อานุภาพแรง คาถาหัวใจพระเจ้า10 ชาติ โบราณอาจารย์ว่าไว้ สวดเป็นประจำ จะไม่ขาดแคลนทรัพย์ ปรารถนาสิ่งใด ย่อมสำเร็จทุกประการ มนต์คาถาที่ถูกถ่ายทอดมาอย่างยาวนานนั้น ก็มีหลายบทบาทด้วยกัน ซึ่งล้วนแต่ส่งอานุภาพและความศักดิ์สิทธิ์ให้ปรากฏหนึ่งในนั้นก็คือ คาถาหัวใจทศชาติ หรือหัวใจพระเจ้า10 ชาติ ซึ่งเป็นชื่อย่อของพระพุทธเจ้าพระองค์ปัจจุบันทั้ง10 พระชาติ ที่บำเพ็ญบารมี ในฐานะพระโพธิสัตว์ โดยบำเพ็ญบารมีทั้ง10 ประการ ใน10 ชาติได้แก่เต ย่อมาจากพระเตมี บำเพ็ญในด้านเนกขัมมะบารมี ชะ ย่อมาจากพระมหาชนก บำเพ็ญด้านวิริยะบารมี สุ ย่อมาจากพระสุวรรณสาม บำเพ็ญด้านเมตตาบารมี เนย่อมาจากพระเนมิราช บำเพ็ญด้านอธิษฐานบารมี มะย่อมาจากพระมโหสถ บำเพ็ญด้านปัญญาบารมี ภู ย่อมาจากพระภูริทัต บำเพ็ญด้านศีลบารมี จะ ย่อมาจากพระจันทกุมาร บำเพ็ญด้านขันติบารมี นาย่อมาจากพระนารถพรหม บำเพ็ญด้านอุเบกขาบารมี วิ ย่อมาจากพระวิทูลบัณฑิต บำเพ็ญด้านสัจจะบารมี เวย่อมาจากพระเวสสันดร บำเพ็ญด้านทานบารมี คาถาหัวใจทศชาติหรือหัวใจพระเจ้า10 ชาติคือเต ชะ สุ เน มะ ผู จะนาวิเว เป็นบทสวดภาวนาที่ใช้มาตั้งแต่สมัยโบราณ โดยโบราณอาจารย์ได้กล่าวถึงอานุภาพไว้มากมายหลายประการ ทั้งเกิดความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นด้านโภคทรัพย์ ไม่ขาดแคลนในทรัพย์สินเงินทอง เมตตาอมแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง หรืออธิษฐานตามความปรารถนา เนื่องจากเป็นการขอพึ่งบารมีแห่งพระโพธิสัตว์ที่ได้บำเพ็ญมาอย่างยิ่งยวดตลอด10 ชาติ คาถาหัวใจทศชาติ หรือหัวใจพระเจ้า10 ชาตินั้น ทุกท่านควรหมั่นสวดอยู่เป็นประจำด้วยจิตตั้งมั่นและศรัทธา ใครที่มีอุปสรรคด้านการเงินการงานและต่างๆ ปรารถนาให้พ้นภัย ให้ภาวนาคาถานี้ทุกๆวัน เชื่อว่าบารมีของพระโพธิสัตว์ในครั้ง ที่พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน ได้ทรงบำเพ็ญมาอย่างยิ่งยวดแล้วนั้น ก็จะช่วยเหลือเกื้อกูลให้ผู้ศรัทธา ได้ตามความปรารถนา ถือว่าเป็นพระคาถาแห่งความสำเร็จก็เป็นเช่นนั้น พระคาถาพระโพธิสัตว์ ต้นทุนแห่งบุญกุศล ที่พระโพธิสัตว์ ท่านสั่งสมไว้นั้นไม่ได้หายไปไหน ยังมีให้ชาวพุทธเราพึ่งพาได้แต่อยู่ตลอด เมื่อยามที่เราอยู่โดดเดี่ยว สู้ปัญหาอยู่เพียงลำพัง ก็อย่าเพิ่งคิดว่าไม่มีใคร แม้ผืนแผ่นดินที่ว่ากว้างใหญ่ไพศาลนี้ ก็ยังเต็มไปด้วยซากสังขารที่พระโพธิสัตว์เคยสละชีวิตเพื่อสรรพสัตว์มานับแล้วไม่ถ้วน แล้วจะกลัวไปใหญ่ ธรรมที่ทำให้เป็นพระพุทธเจ้า พุทธกากธรรม คนสมัยก่อนเล่าขานพรรณนาตำนาน ของการสร้างบารมีของพระโพธิสัตว์ไว้อย่างน่าพิสดารว่า ไม่ว่าจะเอานิ้วมือหรือเข็ม จิ้มลงไปในพื้นแผ่นดินณที่แห่งใด ไม่มีสักครั้งหรือ ไม่มีที่สักแห่งเดียวที่จะไม่ใช่เป็นที่ของซากสังขาร อันพระโพธิสัตว์ได้เสวยชาติเกิดแล้วตายเล่านับไม่ถ้วน อุทิศชีวิตสั่งสมพุทธบารมีเพื่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย คนโบราณมีความเชื่อในลักษณะที่ว่าเหล่าเวไนยสัตว์ หรือสัตว์ที่สั่งสอนได้ หรือมีความเกี่ยวเนื่อง และเกิดในร่มพระบารมีของพระพุทธเจ้า ย่อมสามารถจะน้อมเอาพระบารมีของพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งและรวมถึงสามารถน้อมเอาพระบารมีของพระองค์ ตั้งแต่เมื่อครั้งยังเสวยชาติเป็นพระโพธิสัตว์นั้น มาเป็นที่พึ่งอีกด้วย ทางนี้อาจเป็นเพราะ วันในแต่ละพระชาตินั้นมีความพิเศษ โดดเด่นที่หลากหลายแตกต่างกัน ในพระบารมีแต่ละด้าน พระเจ้า10 ชาติ10 พระชาติหลังตามลำดับจนถึงสุดท้ายก่อนที่จะมาถึงชาติที่เป็นพระสิทธัตถะ อันได้แก่พระเตมี พระมหาชนก พระสุวรรณสาม พระเนมิราช พระมโหสถ พระภูริทัต พระจันทกุมาร พระพรหมนารอด พระวิทูลบัณฑิต และพระเวสสันดร มีความโดดเด่น คือความครบถ้วนบริบูรณ์ ในพระบารมีทุกด้าน คนโบราณถอดอักขระออกมาเป็น หัวใจทศชาติคือ เต ชะ สุ เน มะ ผู จะ นา วิ เว มีกิน มีใช้ เมื่อครั้งที่ยังทำงานราชการ มีบุคคลหนึ่ง ประจำตัวว่า เตชะสุเนมะ ผูจะ นาวิเว หรือที่กันว่าหัวใจทศชาติ ท่านผู้นี้แม้ว่าจะมีตำแหน่งหน้าที่เป็นผู้น้อย ประวุฒิการศึกษาต่ำ แต่ก็เป็นคนมีอยู่มีกินไม่ขาดมือ แถมยังมีแบ่งปันเผื่อแผ่ให้ลูกหลานได้ตลอดเวลา เวลามีเรื่องร้ายๆเข้ามาในชีวิต ก็สามารถเอาตัวรอดต้นทุนบุญกุศล ถ้าศึกษาพระคาถาโบราณ เรามักจะพบข้อความบรรยายอานุภาพ ของพระคาถาในทำนองว่า กินมิรู้สิ้นแล หรือใช้ได้สารพัดไฟท่วมหลังช้าง เมื่อหากพิจารณาโดยรวม ความหมายโดยนัยยะก็จะประมาณได้ว่า คนโบราณท่านน่าจะหมายถึง พระคุณหรืออานุภาพอันไม่มีประมาณนั่นเอง อันที่จริงก็น่าจะเป็นเช่นนั้น อย่าว่าแต่ความศักดิ์สิทธิ์ของพระคาถาเลย แค่คนเรานึกถึง ความเพียรแบกว่ายน้ำอยู่กลางมหาสมุทร ที่มองไม่เห็นฝั่งของพระมหาชนก หรือความเพียรของกระแตโพธิสัตว์ ที่เอาหางจุบน้ำ ไปสลัดบนฝั่ง เพื่อค้นหาลูกน้อยที่จมในทะเล ก็เป็นต้นทุนกำลังใจเหลือที่จะกล่าวอยู่แล้ว กล่าวกันว่าต้นทุนแห่งบุญกุศล ที่พระโพธิสัตว์ท่านสั่งสมไว้นั้นไหน ยังมีให้ชาวพุทธเราพึ่งพาได้อยู่ตลอดฉะนั้น ในยามใดที่คนเรารู้สึกว่าโลกนี้ มันช่างขัดสนแล้งแค้นขาดบุญกุศล เกื้อหนุนเสียเหลือเกิน ก็ลองรำลึกถึงคุณของพระโพธิสัตว์ หรือพระคุณแต่อดีตชาติของพระพุทธบิดาของเราดูบ้าง เมื่อยามที่เราอยู่โดดเดี่ยว สู่ปัญหาอยู่เพียงลำพัง ก็อย่าเพิ่งคิดว่าไม่มีใคร แม้ผืนแผ่นดินที่ว่ากว้างใหญ่ไพศาลนี้ ก็ยังเต็มไปด้วยซากสังขารที่พระโพธิสัตว์ เคยสละชีวิต เพื่อสรรพสัตว์มาแล้วนับไม่ถ้วน แล้วจะกลัวไปใหญ่ บางทีที่เราอาจพบ การที่เรายังมีวิบากกรรมส่งผลอยู่ ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่มีบุญรอช่วย เพียงแต่สัตว์โลกต้องรับผลแห่งกรรมเป็นธรรมดาเท่านั้นเอง ขอเพียงเราตัดใจ ละเหตุแห่งบาปอกุศล สู้อดทนอยู่ในความสุจริต บุญเก่าของเรา พร้อมทั้งบุญกุศลแห่งพระโพธิสัตว์ ที่ท่านสั่งสมไว้ไม่มีประมาณ ก็พร้อมที่จะไหลหลั่งพร่างพรู เข้ามาช่วยหล่อเลี้ยงอยู่แล้วทุกเวลา และสิ่งที่ช่วยต้านโรคระบาดที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านบอกไว้ หลวงพ่อพระราชพรหมยานฤาษีลิงดำวัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี ได้เล่าถึงอานุภาพของเหรียญมงกุฎเพชร เมื่อครั้งปลุกเสก เมื่อเดือนกันยายน 2532 ว่าดังนี้ พอเต็มแล้วฉันก็ขึ้นไปกราบพระ พระใหญ่ก็คือองค์ปฐม ท่านเป็นประธานอยู่ ถามว่าของทั้งหมดนี้ ทั้งพระบูชาและก็มงกุฎเพชร มีประโยชน์อย่างไรครับ มีอะไรบ้าง ท่านก็บอกเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ด้วยอำนาจพุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ สังฆานุภาพ เทวานุภาพ พรหมานุภาพ ทั้งหมดทั้งมวล ต้องมีความไม่ประมาทอาราธนาไว้เสมอ อันดับแรกที่ฉันจะบอกเธอก็คือ กับทุกอย่าง ขึ้นชื่อว่าโรคระบาดทุกอย่างนี่กันหมด พอท่านบอกแบบนี้เจ้าของโรคระบาดก็ปรากฏตัวเป็นกลุ่มใหญ่ โรคระบาดขั้นถึงตายอย่างอหิวานี่ชุดแดง คนนะ โรคระบาดสัตว์นี่ชุดเขียว บอกผมครับเป็นเจ้าหน้าที่โรคระบาดทั้งสองฝ่าย มาแล้วก็ถามว่า ถ้าเขามีของนี่บูชาอยู่ หรือจะติดตัวอยู่ก็ตาม พระบูชาก็ตามจะมีผลไหม เขาก็บอกว่าอย่าลืมนึกถึงพระพุทธเจ้านะ ผมเคารพพระพุทธเจ้า ถ้ามีผมจะจัดหลีก ก็เลยถามท่านบอกว่า โรคระบาดอันดับแรกที่พระองค์จะทรงสงเคราะห์ คือโรคอะไรครับ ท่านบอกโรคเอดส์ ถ้าเชื้อมันมาจะเป็นอย่างไร ท่านบอกถ้าเชื้อเข้ามามันจะด้าน พอดีท่านท้าวเวสสุวรรณท่านอธิบายต่อว่า คำว่าด้านก็คือตาย เชื้อมันตาย แต่ว่าทั้งนี้ต้องอาราธนาเช้าอาราธนาเย็น ก็บูชาบูชาเย็น ต้องบอกไว้เรื่อยๆโรคระบาดทั้งหมด ประการที่สองท่านบอกว่าถ้าต้องการความปลอดภัย ท้าวเวสสุวรรณอธิบายว่า อำนาจพุทธานุภาพ พุทโธอัปปมาโน คุณของพระพุทธเจ้าหาประมาณมิได้ ธัมมาอัปปมาโน คุณของพระธรรม หาประมาณมิได้ โคอัปปมาโน คุณพระสงฆ์หาประมาณมิได้ ถ้าหากว่าไม่ต้องการให้ของหาย ขอให้อธิษฐานบอกว่า ขอผู้ร้ายจงอย่าเห็นบ้านจงอย่าเห็นประตู หรือศัตรูอย่าเห็นหัวเห็นตัว เฉพาะศัตรูหมายความว่า เขายังไม่คิดจะทำร้ายเขาอาจจะเห็น ถ้าคิดจะทำร้ายเขาจะไม่เห็น ถ้าคนนั้นยังเป็นขโมย ยังไม่ลักบ้านเราอาจจะเห็น ถ้าจะลักบ้านเราอาจจะไม่เห็น ให้อธิษฐานตามนั้นนะ และต่อไปเรื่องลาภสักการะอะไรต่างๆธรรมดา